วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทไตรรงค์ ผิวพรรณ รองจเรตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยถึงนโยบายเร่งด่วนการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลว่า เมื่อวานนี้ผบ.ตร.ได้เรียกประชุมช่วงบ่ายเพื่อมอบนโยบายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมคณะทำงานจัดการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ของรัฐบาล ซึ่งมีหลายเรื่องที่ตำรวจดำเนินการอยู่ก่อนแล้ว และจะขยายผลเพิ่มเติม ส่วนเรื่องศูนย์วอร์รูมปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ตำรวจมีการประสานไปยังธนาคารเพื่อร่วมดำเนินการอยู่นั้นได้เรียนให้นายกรัฐมนตรีทราบ ซึ่งทางด้านของนายอนุทินได้สั่งการให้มีการยกระดับโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมปฏิบัติการที่ศูนย์ดังกล่าวด้วย ซึ่งศูนย์ดังกล่าวสามารถยึดอายัดทรัพย์สินของผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อได้ทันก่อนถูกถ่ายโอนได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเพียง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพอย่างมาก เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีการเดินหน้าปราบปรามสแกมเมอร์ของเกาหลีใต้นั้นดูรวดเร็วกว่าของไทยหรือไม่ ทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ระบุว่าไทยเคยพยายามทำมาก่อนตั้งแต่ปี หกเจ็ด ที่ทางตำรวจไซเบอร์ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานไปยังทางการกัมพูชานำโดยพลตำรวจเอกธัชชัย ปิตานีรบุตร จเรตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นได้คุยรายละเอียดว่าไทยมีข้อมูลภูริคาสิโนและสามารถขยายผลออกหมายจับทั้งคนไทยและกัมพูชากว่า หนึ่งร้อย หมายจับรวมถึงที่ตั้งของสแกมเมอร์กว่า สิบ แห่งพร้อมส่ง location ที่ตั้งลักษณะเดียวกับทางเกาหลีใต้คือมีรั้วรอบขอบชิดแต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับความร่วมมือจากทางการกัมพูชาทั้งที่มีการส่งรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ไปเป็นเดือนแต่สุดท้ายต้องกลับบ้านมือเปล่าทั้งนี้หลังการประชุมคณะทำงานจัดการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศยกระดับประสานงานหน่วยงานนานาชาติและทุกประเทศที่ตกเป็นเหยื่อร่วมกันดำเนินการกับทางการไทยในการช่วยเหลือเหยื่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลพร้อมกดดันไปยังประเทศที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อให้ไทยสามารถเข้าไปปฏิบัติการได้เช่นเดียวกับทางเกาหลีใต้
ความร่วมมือที่เราได้รับจากทางการกัมพูชาแตกต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้ตรงนี้ต้องเรียนว่าก็อยู่ที่การตัดสินใจของกัมพูชาว่าจะให้ความร่วมมือกับไทย เหมือนอย่างที่ให้ความร่วมมือกับเกาหลีใต้ได้หรือไม่ ล่าสุดนะครับในขณะนี้มีการประชุม ซี บี จี ทางตำรวจไทยทางรัฐบาลไทยนะครับได้มีการส่งข้อมูลถึงสถานที่ตั้งของสแกมเมอร์ของคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศกัมพูชาหกสิบสองจุดไปให้กัมพูชา กัมพูชายังไม่ยอมรับเรื่องนี้เลย ส่งข้อมูลจุดผ่านแดนทางธรรมชาตินะครับคือมีการลักลอบข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาติไปให้กัมพูชาก็ไม่รับ ส่งหมายจับไปให้ก็อยู่ระหว่างการเจรจานะครับก็คือยังไม่รับเรื่องนี้อยู่ระหว่างการเจรจานะครับก็จะเรียนว่าในส่วนนี้นะครับมีความพยายามที่จะทำมาก่อนอยู่แล้วและก็ยังพยายามที่จะทำอย่างต่อเนื่องอยู่ครับ
ส่วนกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ในประเทศกัมพูชามีการกระจายตัวและบางส่วนหลบหนีเข้ามายังประเทศไทยพร้อมกับมีการนำชาวเกาหลีใต้ที่ทำงานเข้ามาซุกซ่อนร่วมด้วยนั้นทางด้านของพลตำรวจโทไตรรงค์ยืนยันว่าขณะนี้ทราบเพียงกระแสข่าวจากสื่อมวลชนเท่านั้นแต่จากการตรวจสอบยังไม่พบข้อเท็จจริงว่ามีการลักลอบนำชาวเกาหลีใต้เข้ามาในประเทศไทยผ่านช่องทางใด